สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ซานฟรานซิสโกกำลังเดินทางไปที่สะพาน Golden Gate ค่ะ เรามาถึงกันแล้ว ไปหาจุดถ่ายรูปกันก่อนนะคะ ได้ตรงนี้แหละ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปตรงนี้กันเยอะมากเลย พอถ่ายรูปกันเสร็จ เราก็พลาดไม่ได้เลย กับจุดซื้อของที่ระลึกกลับบ้าน พอช้อปปิ้งกันเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางไปกินอาหารเย็นกันต่อเลยนะคะ ถึงร้านอาหารกันเรียบร้อยแล้วค่ะ หิวกันมากๆเลย เรามาดูกันนะคะว่าอาหารบนโต๊ะเราสั่งอะไรมาทานกันบ้าง จานนี้หอยใหญ่มากๆเลยนะคะ และนี่ซุป clam chowder ค่ะ น่ากินมากๆเลยอร่อยด้วย
Thank you.
ว้าว ของคาวเรียบร้อยแล้ว เราต้องไปต่อด้วยของหวานกันนะคะ ให้ทายเราจะไปทานอะไรกัน นี่ไง Swensen's จัดไปค่ะสองสกู๊ปเบาๆ อี พี หน้าจะไปที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ